เร็วๆกลัว
เฮ้ยมันลดแล้วดูทางฝั่งนู้นโน่น
ไม่เอา
โอ้สุดยอดเลยเว้ย แล้วแถวนี้มันรอดอยู่เนี่ยถ้ามันข้ามทางนี้นะที่บ้านเราชิบหายแน่เลย เอา ตายห้าละ จริงๆก็มันไปจี้บ้านเฮาเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วทางฝั่งนู้นเนี่ยมันจะอยู่กันยังไงเนี่ยเนี่ยมันขึ้นมาถึงบนนี้เนาะมาเอาน้ำมันมานี่เนาะ ป๊าดที่ท่วมที่ธรรมดาเลยเนี่ย แล้วใครลุดลงไปเนี่ยมันอ๋อ ถนนบ่แตกปุ๊บบ่เกิ่งเกิ่งเว้ย พอพอ วันนี้เราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูความเสียหายเกี่ยวกับ อุทกภัยน้ำท่วมด้วยกันนะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่าเชฟไปวันนั้นแล้วก็ แอดมินเพจกลัวน้ำท่วมมากก็เลยต้องถอยมาตั้งหลักก่อน วันนี้เชฟพร้อมละ เดี๋ยวเราไปดูความ เสียหายของตัวเมืองเชียงใหม่เนาะ แล้วเชฟนี่โชคดีมากเลยนะว่ามัน มันแค่เฉียดเฉียดบ้านเชฟนะมันไม่ค่อยโดนเต็มที่ ก็เลยเฉียดไปก็เลยถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้ววันนี้เชฟว่าบรรยากาศดีนะ มาเป็นผู้ประสบภัยก็ดีละก็ถือว่ารอด คือน้ำล้อมรอบบ้านเลยมันไปไหนออกมาไม่ได้นะตอนนี้มันออกไปได้แล้วเดี๋ยวเชฟไปเก็บภาพ เนาะให้เพื่อนๆดู ครับไปด้วยกันครับเที่ยวงานนี้ ดูร่องน้ำนี่นะเพื่อนๆร่องน้ำเนี่ยมันเป็นร่องน้ำที่ผ่านข้างบ้านเชฟโหน่งนะ ดูที่มันท่วมไปตรงนู้นเลยน้ำเนี่ยมันเข้ามาถึงตรงนู้นเลยนะ แล้วมันกลับมาทาง มาทางร่องลำเหมืองเลยแล้วมันข้ามไปฝั่งนู้นด้วย ข้ามไปฝั่งนู้นด้วยแล้วก็เชฟก็โอ้โหตื่นเต้นมากเลยนึกว่ามันจะไปถึงที่บ้านแต่มันไม่ย้อนกลับไปดูสวนกล้วย ดูสวนกล้วยยับเลยมันข้ามอยู่ตรงนู้น ดูตรงนี้เพื่อนๆดูตรงนี้โอ้โหเละเลยถ้ามันข้ามตรงนี้มาได้ในบ้านเชฟนี่พังเลยนะ โอ้โห น้ำนี่มันขึ้นสูงมาก แล้วตรงนี้ก็เป็นที่ที่เขา ระบายน้ำที่เอาน้ำลง แล้วมันมีคันคลองอยู่ตรงนี้ โอ้โหเชฟจะบอกให้ ถ้าข้ามคลองตรงนี้มาได้นี่ เวรเลยบ้านเชฟอะเวรเลย นี่ดูคลองนี่น้ำลดลงไปเยอะเลย น้ำลดลงไปเยอะมาก ครับ อันนี้ก็เป็นลำเหมืองที่ผ่านหน้าบ้านเชฟนะที่ช่วยไว้ก่อนถึงแม่น้ำปิง ท่วม เพื่อน เพื่อนเพื่อนดูแนวเพื่อนเพื่อนดูแนวตรงนู้นมันขึ้นถึงตรงนู้นเลยนะแล้วก็มันเลยข้ามมานี่ ดูขยะนู่น ขยะนู่นเต็มเลย ดีที่มันไม่ข้ามตรงนู้นนะ เพราะว่าอันนี้เป็นเส้นทางลำเหมืองที่จะลงไปแม่น้ำปิงเลย ถ้าไม่มีเส้นนี้นี่ บ้านเชฟนี่จะหนักมาก และที่สำคัญเพื่อนๆดู ชาวบ้าน ประกาศขายที่ขายทางแล้ว แล้วเหมืองนี่มีคุณประโยชน์มากเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่น้ำปิงนะ เพราะตัวตรงนี้เนี่ยห่างจากแม่น้ำปิงประมาณสักสามร้อยเมตรเอง ถ้าไม่มีตรงนี้นะเชฟคง เรียบร้อยแน่ๆ ส่วนเส้นที่มาตรงนี้นี่จะไปเป็นเส้น ภาคห้าจะไปเป็นทางลอดภาคห้านะครับ อันนี้เป็นลำคลองที่ไหลย้อนออกมาจาก สะพานที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ แล้วไหลลงมานี่ อันนี้จะไปออกน้ำปิง <coughs> ขอโทษนะครับ จะไหลไปที่น้ำปิงและน้ำปิงขึ้นสูงมากแล้วน้ำปิงตีไหลย้อนกลับมาเดี๋ยวเชฟจะให้ดูนะ บ้านเพื่อนๆที่อยู่ปาก แม่น้ำปิงอ่ะ เละตุ้มเป๊ะเลย วันนี้โชคดีหน่อยแอดมิน มาด้วย ตรงนี้เป็นขัวแม่ข่านะครับเพื่อนๆ ขัวแม่ข่าที่จะเข้าแม่น้ำปิงเรามาดูความเสียหายกันนะครับ นี่คือขัวแม่ข่า มันขึ้นสูงขนาดไหนมันขึ้นเลยนู่นเลยนะครับ เลยขึ้นข้ามไปนู่นเลย อันนี้คือความเสียหายของขัวแม่ข่า แล้วขึ้นถึงที่ไหนขึ้นถึงตลาด บนนี่ถึงถึงถึงบนนู่นเลยนะครับ แล้ว เชฟให้ดูอะไรต่อ พอเลยมานี่เป็นอะไร นี่เป็นน้ำปิงครับเดี๋ยวเชฟจะให้ดูเต็มๆเลยนะน้ำปิงเนี่ย นี่น้ำปิงมันลดลงไปเยอะเลยครับ อันนี้เป็นความหายนะของ ทางเชียงใหม่นะครับ อันนี้คือเขตพื้นที่ เชฟรอดได้หวุดหวิดเลยนะ โอ้โหน่ากลัวมากน้ำมาปีนี้เนี่ยเพื่อนๆจำไว้เลยนะ อย่าคิดว่ามาปีนี้แล้วจะไม่เท่าไหร่นะปีหน้านี่นะเชฟว่ามันมาหนักกว่านี้อีก ตอนนี้มันยังไหลเชี่ยวมากนะแต่มันลดปริมาณลงเยอะแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ตอนนี้เชฟมาอยู่ตรงหัวโค้งน้ำของแม่น้ำปิงนะทางฝั่งซ้ายนี่เละเลยนะ เชฟจะบอกให้นี่เละเลย วันนี้เชฟ ออกมาก็คือว่า เพิ่งออกมาได้ เพราะว่าแอดมินเนี่ยกลัวมากอันนี้เป็นหัวโค้งน้ำนะ หัวโค้งน้ำของแม่น้ำปิงที่จะไหลไปที่สารพีอ่ะวันนั้นเชฟมาเต็มที่เลย ตอนนี้ก็ยังไหลแรงมาก โอ้โห เชฟนี่ขนลุกเลยดูความอะไรที่น้องน้ำทิ้งไว้ อันนี้หัวโค้งน้ำนะ แล้วเพื่อนๆดูระดับน้ำนู่นสูง ถึงบนนู่นเลยนะ อันนี้ห้าเมตร พื้นเนี่ยสูงห้าเมตรนะข้ามไปฝั่งนู้นเลย แล้วอันนี้แนวแนวน้ำนี่ไปทางสารพีนะเพื่อนๆดูนะ วันนั้นเชฟมานะ เพื่อนๆดูตรงนี้นะ มันอยู่บนนี้เลยนะ อันนี้สูงจากพื้นได้สองเมตรนะ สูงจากตัวพื้นนี่สองเมตร มันขึ้นมาแตะตรงนี้เลยนะ เนี่ยมันขึ้นมาแตะตรงนี้เลย แอดมินเพจยังไม่กล้าลงมาเลยนะ แล้วดูความบรรลัยที่ทิ้งไว้ เชฟขออนุญาตพูด หน่อยนะ โอ้โหบาดเจ็บมาก อันนี้คือเป็นภาวะปกติแล้วของสามเมตร ที่ไหลอยู่นี่นะสามเมตรนะ นี่เขตหนองพึ่ง สารพีนะเพื่อนๆ ดูนะ ดูน้องน้ำทำไว้ น่ารักมาก ไหลแรงมาก โอ้โห เชฟมาอยู่เชียงใหม่เชฟก็เพิ่งเจอเนี่ย ดู ทางเดินอ่ะมันขึ้นมาเลยนะมันขึ้นบนทางเดินนี่ขึ้นมา บนทางเดินนี่เลย มันเกือบล้นเนี่ย ถามว่าเฮ้ยไอ้เชฟมันพูดไปเรื่อยไปเรื่อยเลยวะ เชฟจะบอกให้นะขนาดเขาก็สอบทรายมาปูบนนี่นะ ยังเอาไม่อยู่นะก็สอบทรายอ่ะ ดูสภาพความเสียหายของชาวบ้าน มันข้ามฝั่งไปทางนู้นนะ ข้าวของเสียหายยับเยินเลย อันนี้คือกระสอบทรายที่เขาเอาไว้ มากั้น ที่น้ำปิงนะ ตลอดแนวนี่ มันยังเอาไม่อยู่เลย ปีนี้นี่หนักมาก เชฟถามคุณป้าขายครัวที่นี่เนาะแล้วก็มันบอกว่าตั้งหลังเนี่ย น้ำไม่ขาดได้ขึ้นมาสูงระดับอกเลยแต่มาขึ้นถึงนี่ แล้วก็แนวน้ำปิงนี่นะถ้าแบบ เสริมแนวนี่ข้ามถนนมาแน่ถ้าข้ามถนนมานี่นี่บ้านเชฟนี่บรรลัยแน่
หัวไชเท้าอ่ะ
โอ้เนี่ยขอบคุณมากขอบคุณ สูงกว่านี้ก็ไม่ไหวนะ
หมูกระทะ เอาเป็นได้ครับผม
เดี๋ยวผมก็จะ บอกว่า ไม่ใช่เอานมป้าหน่อย
โอเค
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูที่สะพานข้ามแม่น้ำปิงอีกเส้นหนึ่งนะเพื่อนๆก่อนที่เราจะปิดคลิปว่าน้ำมันลงไปแล้วแล้ว มันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตรงนั้นนะเป็นถนนวงแหวน รอบสอง ที่ตัดไปทางเสมิง
อืม
ตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปทางสารพีนะเส้นซ้ายเนี่ยไปทางสารพี แล้วเราจะไปดูที่สะพานข้ามแม่น้ำไปทางสารพีว่า น้ำมันลดหรือยัง ตอนนี้เชฟ มาถึงถนนวงแหวน รอบสองเนาะ แวะ ห้างก่อนหาอะไรกินหน่อยนึง เพราะว่าตรงไปทางเนี้ย จะเป็น เส้นสะพานข้ามสารพีนะ เก้ากิโลเมตรเดี๋ยวเชฟจะพาไปดูที่น้ำปิงแล้วเดี๋ยวดูที่น้ำปิงเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชฟจะปิดคลิปเลยเนาะเชฟก็สงสารคนที่แบบ น้ำที่มันไหลไปจากเชียงใหม่เนาะเพราะว่าน้ำมันเป็นน้ำเน่าอ่ะเป็นน้ำไม่สะอาดอ่ะสู้ๆนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราออกมาจากห้างแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปที่สะพานข้าม ไปทางสารพีแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำตรงนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปละ เดี๋ยวเราจะ ตรงไปแล้วเราจะไปข้ามที่ตรงสะพานสารพีเนาะไปดู น้ำกันว่ามัน ลงไปขนาดไหนละเป็นห่วงโคทางละปูนเนาะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปสู่ไอ้สะพานข้ามแม่น้ำปิงสารพีละ เพื่อนๆก็ ระวังเนื้อระวังตัวกันหน่อยเนาะเพราะว่ายก ขึ้น ของ ยกขึ้นที่สูงเนี่ยมันต้องขึ้นสูงมากกว่าปกติเพราะว่า ปีนี้น้ำมันมาแรงมาก ฝากเพื่อนๆทางใต้ด้วยนะครับ ตอนนี้ถึง สะพานข้ามแม่น้ำปิงแล้วนะครับ เห็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือสุดเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่อันนี้เขตตำบลป่าแดด อันนี้คือสะพานข้ามแม่น้ำปิงที่จะข้ามไปสารพีนะครับเดี๋ยวเราไปดูความเสียหายกัน ดูทางข้างก่อนครับโอ้โหน้ำท่วมนี่เพียบเลย อันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงทางไปฝั่งสารพีนะครับเราเพราะว่าน้ำขึ้นสูงมากท่วมถึงนู่นเลยแล้วเมื่อกี้เชฟถาม ไอ้เป็นว่ามันท่วมมาขนาดไหน มันท่วมมาเป็นหัวเข่าเลยนะครับเขาก็เตรียมกระสอบทรายเตรียมอะไรกันไว้แล้วก็ เตรียมอันนี้กัน อันนี้เป็นหัวโค้งข้ามไปที่สารพีนู่นนะครับ เดี๋ยวเชฟจะพาเดินไปดูใกล้ๆที่น้ำปิงแล้วเดี๋ยวเชฟจะปิดคลิปแล้วนะครับ เพื่อนๆดูความเสียหายที่สี่แยก เชฟไม่มีคำบรรยายเลยนะว่าความเสียหายมันมากมายขนาดไหนไง เพื่อนๆดู ท่วมหมดแถวนี้ท่วมหมด อันนี้คือร่องรอยของความเสียหายของ ญาติพี่น้องเพื่อนๆ เดี๋ยวเชฟจะพาไปข้ามไปดูที่น้ำปิงนะ ตอนนี้เชฟอยู่ทางไปวัดท่าใหม่ ท่าใหม่อีป่าแดดอำเภอเมือง เชฟจะพามาดูความเสียหายที่มันขึ้นมาเนาะ เพื่อนๆลองดูดิ อันนี้คือแนวขอบถนนของ ของถนนนะ ดูมันขึ้นมาเกือบถึงรถนี่เลยอะ ความเสียหายนี่หนักมาก แล้วลองดูนะว่ามันเอาอะไรมาบ้างนะเพื่อนๆดูนะ อันนี้คือทางข้ามถนนนะ กับที่สะพาน โอ้โหปีนี้เป็นอะไรที่มันรุนแรงมาก เชฟจะบอกให้เลยนะว่า เชฟก็ออกบ้านไม่ได้นะแอดมินก็กลัวมากก็เลยว่าวันนี้มาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูแล้วเดี๋ยวเชฟจะปิดคลิปเลยนะเพราะมันจะยาวไป อำเภอสารภีนี่ไม่ต้องห่วงนะว่าหนักมากขนาดไหนอะ เพื่อนๆลองดูว่าความบรรลัยอะ ที่เอาเอามานะ นี่มันเกือบขึ้นถนนเลยนะ เชฟนี่รอดได้หวุดหวิดเลยนะ เป็นอะไรที่แบบ อันนี้มาก โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเชฟมีอะไรดีๆเดี๋ยวเชฟจะถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเนาะ เชฟ รอดได้หวุดหวิด ตอนนี้น้ำกำลังไหลเชี่ยวมากแต่ความแรงของมันนี่มันลด ลดลงไปนิดหน่อย คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้เชฟสวัสดีครับให้ดูความเสียหาย จริงๆเชฟไม่อยากทำหรอกคลิปที่มันเกิดความเสียหายกับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนาะแต่เชฟจะทำให้ดูว่า โอ้โห เชฟก็อยู่เชียงใหม่มาหลายปีแล้วไม่เคยเจออะไรหนักขนาดนี้นะ สู้ๆนะครับเพื่อนๆขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ เอาชีวิตก่อนครับทรัพย์สินเดี๋ยวเราหาใหม่ได้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ